เอ วัมเม สุตังเอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหรติเช
ตวันเน
อนาถปินติกาสอาราเมอัตถโคอัญญตราเทวตา อภิกันตายราติยา อภิกันตวันนาเกวลกาปังเชตวนังโอภาเสตวะเยนะภควาเตนุปสังกมิอุปสังกมิตวาภควันตังอภิวาเทตวา
เอกมันตัง
อัฏฐาสิเอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภควันตังคาทายะอัจจภา สิ พหูเทวามโนสาจะมังคลานิอจินตยุงอากัง
ขมานาโสธา
นังพรูหิมังคลโมตมังอเสวนาจะภารานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเบจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอ
ตัมมังคลมุต
ตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิงคิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารัสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโห
อนวัช
ชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปามปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโต จะสันตุทิจกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง
เอตัมมังคลมุต
ตมังขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากาชาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหม
จริยัน
จะอริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมัง
คลมุตตมัง
พุทธัสสโลกธรรมเมหิจิตตังยาสนกรรมปฏิอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมัง
คลมุต
ตมังเอตาทิสานิกตวานสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธโสทิงคาชันติตันเตสัมมังคลมุตตมันติ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตริเคสัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสากาจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธสัพเพเมตัง
กโรธมานุสิยา
ปชายทิวาจรัตโตจะหรันติเยภลิงตัสมาหิเนรักขตะอัปปมัตตายังกินชีวิตตังอิทวาหุลังวาสักเข
สุวายัง
รัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเท
รัตนัง
ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยัง
วิราคัง
อมตังปณิตังยถาจคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิธรรม
ปิธัมเม
รัตนังปณิตังเอเต
นะสัจเจ
นะสุวัติโหตุ
ยังพุทธเสโทปริวันนเยสุเจง
สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวจติอิธรรม
ปิธัม
เมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตถสตังปสัทธาน
จัตตา
ริเอ ตานิยุคานิโหนติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนามหิเตปฏิปัตตาม
มตัง
วิไคหลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยทินทคีโร
ปัทเวงสิโตสิยา
จตุพิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสัพปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิธรรมปิสังเค
รัตนัง
ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหนติภุสัพปมัตตานเตภวัง
อัตมมา
ทิยันติอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตัง
เอเต
นะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัสทัสนสัมปทายตยสุธรรม
มา
ชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตันจะสีรพตังวาปิยทัตติกินจิจตุหปายเยหิจวิปมุตโตจจาพิธานานิอภาโภกาตุง
อิธรรมปิสัง
เครัตนังปณิตังเอเต
นะสัจเจนะสุวั
ติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุตเจตสาวะอภาโพโสตัสสะปฏิจทายะอภาพตาทิฏฐปทัสสวุตตาอิ
ธรรมปิสัง
เครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนาปคุมเพยถาภุสิตาเคคิมหานามาเสปฐมัสมิงคิมเห ตถูปมังธรรมวรัง
อเทสยนิพพาน
คามิงปรมังหิตายะอิธรรมปิพุทเทรัตนังปณิตัง
เอเต
นะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญโยวรโทวราหโร
อนุ
ตโรธรรมวรังอเทสยิอิธรรมปิพุทเทรัตนัง
ปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนวังนาทิสัมภวัง
วิรัต
จิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิชันธานิพันติที
ราย
ยถายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจ
นะสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปุชิ
ตัง
พุทธังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิ
สมา
คตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถา
คตังเทวมโนสปุชิตัง
ธัมมังนามัสสามสุวัติโหตุยานิทภูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถา
คตัง
เทวมนุสสปุชิตังสังฆังนามัสสามสุวัติโห ตุ กรณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสากโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานี
สันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจ
จะสัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโพกุเลสุอนันุเคโทนะจะคุทางสมาจเรกินจิเยนวินโย
ปเร
อุปวัฏยุงสุกิโนวา
เขมิโนโหนตุสัพ
เพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาว
ว
ถาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทูราทิทาวาเยจะอทิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินางกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสทุกขเมชัยมาตายถานิยังพุตตังอายุสาเอกพุตตมนุลาเคเอวัมปิสัพพภูเตสุมานสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโรกัสมิงมานสัมภาวเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทัง
อเวรัง
อสปัตตังทิฏฐังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิคตมิโทเอตังสติงอธิทายพระมเมตัง
วิหารังอิธมา
หุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกามเมสุวินัยเคทางนหิชาตุคาปไสยังปุณเรติติ วิรูปักเค หิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเมชพยาพุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังมโหปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจะเกวลาสัพเพภัตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาขมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโน สังโฆปมานวันตานิสิริงสปานิอหิวิจิกาสตปฏิอุณนานาภิสรภูโมสิกากตาเมราคากตาเม
ปริตตาปฏิ
กมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานัง
อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปทวิปปาโสตังตังนามาสามิหริสวรรณังปทวิปปาสังตยาชกุตาวิหเรมุติวสังเยพระมนาเวทกุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรโนปตวิปปาโสตังตังนะมาสามิหริสวรรณังปตวิปปาสันตยาชกุตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทกุสาปธรรมเมเตเมนะโมเตจะมังปาลยันตุนะมาตุพุทธานังนะมาตุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโรวาสมกาปยิ